สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gacha Rangers นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวบาวแสงนะฮะ ก็ผมได้ปั้น max แล้ว ใส่เกียร์ powerful มากเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ปั้น max ได้ แต่ว่าต้องมีเกียร์ลดแร่เยอะหน่อย อย่างเช่น ไอเกียร์รองเท้าเรียวนาเนี่ย ถ้ามีคือใส่ได้เลยนะ และช่องหลังก็ใส่เป็นเข็มขัด แต่ถ้าไม่มีเข็มขัดเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีเข็มขัด ไม่มีกระดิ่งเนี่ย ก็ใส่เข็มขัดได้นะฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ไปรีวิวกับ Ranger อีก3ตัวนะฮะ ไป VS รีวิวอะไร เดี๋ยวมาดูที่ด่านนี้ก่อน ด่านแล้ววะโนฟินิกเนี่ย ไปนี้ดีกว่า โอเค คือ เบาแสงเนี่ยเป็นตัวที่แร่เยอะมากฮะ 2,000 เนี่ย ผมว่าเยอะแล้วนะ แต่ถ้า จะให้เทียบกับ ตัวที่แร่เยอะที่สุดในเกมเนี่ยมันก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะ ครึ่งๆเลย อย่างโกดอทเนี่ย 4,000 นะฮะ ก็ มันถามว่ามันเก่งไหม ถ้าแร่ไม่เยอะเนี่ยผมมองว่ามันโคตรเทพเลยนะตัวนี้ แต่แร่มันเยอะไง แล้วพอเนี้ยพอไปเทียบกับเจสสิก้าแสงเนี่ยมันก็ เหมือนเจสสิก้าแสงจะดีกว่า ผมก็อยากได้เจสสิก้าแสงนะฮะ แต่ต้องบอกว่าการปั้น max แสงมืดสมัยเนี้ยถามว่ามันยังยากอยู่ไหมมันต้องใช้เวลานานนะฮะ ถ้าไม่ใช่สายเติม แต่มันก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนแล้วฮะ ถ้าคุณเป็นคนแบบขยันเล่นฮะ เกมแจกเดือนละ 2-3 ตัวอยู่แล้ว ไม่น่าน้อยกว่านี้นะฮะ ก็ อาจจะเก็บประมาณ 10 หรือไม่ก็ 9 เดือนนะฮะ ก็ปั้นได้แล้ว แต่เนี้ยคือผมเก็บมาเป็นปีเลยนะ ไอ้กบม่วงเนี่ย เพราะว่ามัน <laughs> ผมไม่ค่อยว่างเล่นนะจริง ก็ มันก็ตีแรงนะฮะ ดู มันตีบอส ตีแรง เป็นเพราะค่าเกียร์ด้วยแหละฮะ แต่ว่า คูลดาวน์มันต่ำมากเลย ผมจำไม่ได้ละ 3-4 วิฮะ ต่ำมากเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป VS กับ Ranger กันฮะ โอเคนะครับ Ranger ที่ผมจะมา VS ตัวแรกก็คือนัตสึฮะ เกียร์ค่อนข้างที่จะ powerful นะฮะ หรือคล้ายๆเบาแสงนี่แหละ ก็ เรื่องแร่เนี่ยมันน้อยกว่าอยู่แล้วนัตสึ เพราะว่าใส่เกียร์เหมือนกันนะฮะ มาดู ถ้าผมเลือกระหว่าง2ตัวนี้นะครับ ผมก็คงเลือกเบาแสงอยู่ดี เพราะว่ามันเท่อะจริง ไม่ใช่นัตสึไม่เท่นะ แต่ว่า ถ้าออก skill มันอะ กว้างมากกว่านัตสึผมมองอย่างนี้ โอเคกดอมตะมา แต่ว่า โอ้นักสืบตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค คือเบาแสงมันตายง่ายจังเลยผมก็ ไม่รู้สิ ผมใช้มามันก็ ถามว่าช่วยทีมไหมช่วยนะฮะแต่ผมลองเล่นเจสสิก้าแล้วมันก็ ช่วยได้ดีกว่าเบาแสง มันเหมาะสำหรับคนที่ อยู่ประมาณลีกเพชรแล้วฮะ ถ้าจะปั้นแสงมืดเป็นตัวแรกยังไงผมก็แนะนำ เจสแสงอยู่ดีนะฮะ เจสแสงนี่คือดีเลยแต่ถ้าคุณสุ่มไม่ได้ก็ปั้นไปเถอะตัวนี้ แต่ถ้าให้เลือกระหว่าง2ตัวเจสแสงกับเบาแสงเนี่ยผมเลือก เจสสิก้านะฮะ โอเค นัสึ นี่ตีแรงมากเลยนะฮะเนี่ย แบบว่าถ้าให้เทียบกับเบาไฟนะฮะผมมองว่าตัวนี้ดีกว่าเบาไฟเยอะ เบาไฟ มันบางและตายง่ายคือคล้ายๆกันเลยฮะเบาไฟกับเบาแสง แต่ว่า ถึงเบาแสงจะโดน skill มันโดน skill ง่ายนะฮะโดนง่ายถึงคุณจะใส่ลบแล้วก็ตาม แต่ว่ามัน แอบมีค่าแฝงที่ดีอยู่นะฮะตัวนี้ คือดีขนาดที่ ยืนชนกับดัดได้สบายเลยฮะ ดัดนี่แม่ง OP เกิน โอเคยังไง ผมคิดว่าเบาแสงชนะนัตสึอยู่แล้วนะ โอเค รอบนี้เบาแสงชนะไปนะฮะ เดี๋ยวเราไป เวทกับเรนเจอร์ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะฮะ ริมูรุ หรือเอเลนอันน่าจะริมูรุ ใส่เกียร์แบบ โหดกว่าเบาแสงนิดนึงนะตัวนี้ แร่703พลังโจมตี อ่ะมา เลเวลไม่น่าจะมีผลมากนะฮะหรือมีก็นิดหน่อย เดี๋ยวผมขอกดคูณ1ก่อนนะฮะ ตัวนี้น่าจะสู้นานแน่เลย จากที่ดูแล้วเนี่ยมัน ผมว่าริมูรุมันได้เปรียบกว่าตรงที่มันมีฟื้นหลังนะแค่นั้นแหละ เลือดมันก็จะ เยอะ เอาจริง ถ้ามันฟื้นหลังมาอีก แต่เบาแสงมีผักกระเด็นฮะ ริมูรุ ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมน่าจะมี แช่ โหเบาแสงตายเยอะมากเลย มันเป็นอย่างนี้แหละฮะเบาแสง ผมถึงไม่ค่อยชอบแต่ว่าก็ต้องใช้นะเพราะมันดีกว่าเบาไฟ โอเคผักโอ้โหริมูรุหลบเยอะมากเลย เฮ้ย ทำไมริมูรุไม่ตายเลยอะ เฮ้ย เอาดี นี่สู้มาจะ10 นาทีแล้วนะ ยังไม่รู้ผลเลย โอเค ผมว่าเบาไฟจะชนะไหมจะชนะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ถ้าไม่มีผักนี่เบาไฟแย่เลยนะ จริง ริมูรุ โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะริมูรุเนี่ย คือถ้าคุณมีเกียร์ดีอะริมูรุมัน ไปได้ไกลมากเลยนะฮะ อาจจะไปได้ถึงลีกมาสเตอร์เลยก็ได้ ถ้าไม่เจอท่านไม้ก่อนนะ คือผมว่ามัน ใครบอกว่ามันอยู่คลาส S เนี่ยผมว่ามันเก่งกว่านั้นนะ แต่แค่คุณต้องมีเกียร์ดีๆใส่ให้มัน โอเค ดูท่าแล้วเบาแสงน่าจะไม่รอดละ ถ้ามันผลักริมูรุไม่ได้อะ ไม่รอดอะ ไม่ถึงริมูรุอะ เบาแสงนี่แหละ เบาแสงไม่น่ารอดอะ เพราะว่าเดินมาใส่ป้อมอะเนี่ย มันเติมตัวไม่ทันนะฮะ โอ้โหแบบนี้นานมากเลย เบาแสงน่าจะแพ้แหละตายรัวๆเลยเนี่ย โอเคเป็นอย่างที่คิดเลยนะฮะ เบาแสงไม่รอด คือ เกียร์ริมูรุมันดีกว่าเบาแสงด้วยไงแล้วก็ปล่อยตัวเร็วกว่า โอเค ไม่เป็นไร แต่ยืนยื้อได้นานขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเบาแสง โอเค โอ้โห นี่ จะ15 นาทีละ โอเคนะเบาแสงแพ้ ไป ต่อไปคือเอเลนนะครับ ตัวนี้มันคนละสายกัน แต่ผมอยากมา VS กันเล่นๆนะฮะ คือมันสายพลังเหมือนกันนะแต่เอเลนมันสายป่วนไง ป่วนบัฟ มา เริ่มกันน้ำแข็งเลย เหมือนว่าบอทวันนี้จะโหดเลยนะฮะ เฮ้ยมัน เบาแสงลดลบร้อยนะ อ๋อ รู้แล้ว เอเลนข้ามยิกมากเลยฮะ ตอนใช้ใน PVP ไม่เห็นข้ามยิกแบบนี้เลย เฮ้ย ปอมจะแตกวะเนี่ย โอเค ยังไงผมก็เบาแสงชนะอยู่แล้วนะฮะ คือเกียร์เนี่ยใส่พอกันเลย โอเค แต่เอเลนข้ามดีจริง แบบ พอมาเล่น 1-1 เนี่ย มันไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ข้ามยิกๆเลย แต่พอมาเล่น PVP นี่ เหนื่อยใจ โอเค เบาแสง ตีสตันกันหมดเลยอ่ะ มาเนี่ยผมว่าเบาแสงชนะอยู่แล้วฮะ เพราะว่ามัน damage แรงกว่าด้วย เฮ้ย โอเค เบาแสงชนะนะฮะ ตามคาด โอเค เราไปดูเกียร์เอเลนกันนะฮะ คือผมเนี่ยแอบเปลี่ยนเกียร์ให้มันเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ คอรองเท้า เอ้ยไม่ใช่คอโล่กระเป๋า ดูฮะ เอเลนเลือก45 ล้าน อามาเทระสึเดี๋ยวไปดูกัน นะฮะอามาเทระสึ หอยดีนี้นะฮะ ใส่เกียร์ชั้นเยี่ยมเรียวนาด กระดิ่ง แลก971นะฮะซึ่งก็จะน้อยกว่าเบาแสงอยู่แล้ว นะ ไปกันเลย ไปนะฮะ ผมจะยังไม่กดออโต้นะ แต่เรื่องขีปนาวุธเนี่ยก็ สายพลังฮะมันไม่ค่อยเป็นไรหรอก อามาก่อตัวเร็วมากฮะ ไปผมกดออโต้แล้ว ไม่ตายเลยครับอาม่าโหดมากครับถึงจะใส่เกียร์เจดาวแค่ชิ้นเดียวนะฮะ อาม่าหม้อ เขาเรียกเจสสิก้าครับเจสสิก้าโอ้ สมองไปหมดละ โอ้โหเบ้าแสงดนตรีไม่หยุดเลยฮะ แต่ก็ดัน ไปข้างหลังได้ เอาแล้ว เจสสิก้า โอ้ เฮ้ย เอาดี มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ